แค่นี้สิไปอีกอีกอีกเออ ทิ้งตัวทิ้งไปอีกทิ้งตัวทิ้งไปอีกทิ้งตัวทิ้งไปอีกอ่ะ อย่าแค่สิ
Not stop, not get stuck.
ไม่เอาก็ทิ้งตัวไม่เอาไปอีกไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Not, not grasping again.
ไปอีกไปอีกไปอีกเออ
Again and again.
มันจะได้ไม่มีขอบเขตไป คอยจะแค่อยู่เรื่อยเลยเป็นอะไรอ่ะ หืม เป็นอย่าง เป็นอะไรมากไหมอ่ะ ไปจะแค่อยู่เรื่อย ไปอีกสิ
Go on.
ออกก็ออกจากตัวออกเองอีกเออจะ ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไป
Already out on without limit.
แค่กว้างก็ไม่ได้
Not be just
เออแค่แคบก็ไม่ได้แค่กว้างก็ไม่ได้ มันก็ยังแค่ยังคาอยู่ แค่อะไรไม่ได้เลยมันต้องเลยแค่
be anything.
แค่ทิ้งก็ไม่ได้
Not just let go.
ทิ้งก็ทิ้งตัวทิ้งเองไปอีกทิ้งตัวทิ้งเองไปอีก
Let go again.
แค่ไม่เอาก็ไม่ได้
Not
ก็ยังแค่อยู่
with
ก็ไม่เอาตัวไม่เอาเองออกไปอีกเนี่ย
stop, a start. Not to not grasping, not
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาออกไปอีกเนี่ยมันจะได้ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไป
without it has no limit,
ไม่มีขอบเขตไป
beyond boundary.
แค่เอาก็ไม่ได้ แค่ไม่เอาก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เนื้อหามหากรุณาเลย
Not the
ได้แต่หากู
great compassion.
หากูหามึงอยู่นี่แหละ
Still about grasping something or self.
ฮะ ได้แต่หากูหามึงอยู่นี่แหละหาตัวเองอยู่นี่แหละ เอาใส่จิตเอาใส่ใจอยู่นี่แหละ ยังไม่ได้เลยไม่ได้มหากรุณาไม่ได้เนื้อหามหากรุณา
It's not great compassion yet.
ออกแล้วก็ออกอีกออกจากตัวออกเองอีกเรียกว่าไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
Until it is beyond all limits.
ไม่แล้วก็ไม่อีกไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่อีก
Cut again, cut both cut and not cut. Might,
ไม่ก็ ออกจากไม่เอง
my and my coming out of the my
ไม่ใช่แค่ไม่แค่ไม่ไม่
be with my or not my.
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ไม่ก็คือไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
Có nghĩa là vô tận vô
ไม่ก็คือไม่มี
Mean
ขอบเขต
không có nghĩa là không có giới hạn.
not having any limit.
เป็นไม่ที่ไม่ใช่แค่ไม่
Là không mà nó không
เป็นไม่ที่ไม่ใช่แค่ไม่
là không mà nó
ไม่ก็คือไม่มีขอบเขต
Beyond not. It is without limit.
không là không có giới hạn.
ไม่ก็คือไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
Having no limit.
มันไม่ใช่ไม่แค่ไม่
It is not just being with my.
ออกไปอีกออกแล้วก็ออกไปอีกนะเออออกจากตัวออกไปอีก
Already
Ra từ chính cái ra đi.
Out of the out.
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
Without limit.
สิ่งที่ไม่มีขอบเขต
Nó không có giới hạn.
Not.
อืมนั่นแหละอย่าแค่ไม่สิก็ไม่มีขอบเขตไป
Đừng giới hạn không đi.
เลยสิเออไม่ก็ไม่มี ขอบเขตไปเลย
Không có giới hạn đi. Không tức là không có giới hạn luôn.
ไม่ก็ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณออกไปเลยสิ
Không nghĩa là vô tận vô biên luôn.
อย่าแค่อย่า แค่
Đừng giới hạn, đừng giới hạn.
เออมันจะได้เต็มที่หน่อยใน มหากรุณา
Như thế thì tuyệt đối đi trong đại từ bi.
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปเลยสิ
Vô tận vô biên ngay luôn đi.
อย่าแค่อย่า แค่
Đừng giới hạn, đừng giới hạn.
อย่ามัวแต่แค่
Đừng mải mê giới hạn.
ยิ่งกว่าเอาไม่เอาไป
Vượt ngoài lấy không lấy đi.
ไม่มีขอบเขตไปสิ
Không có giới hạn luôn đi.
ยิ่งกว่าไม่ไม่ไม่ไปสิ
Vượt ngoài không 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 luôn đi.
ยิ่งกว่า เอาไม่เอาไปสิ
Vượt ngoài lấy không lấy luôn đi.
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปสิ
Vô tận vô biên luôn đi.
ไม่มีขอบเขตไปสิ
Không có giới hạn luôn đi.
มันถึงจะพอว่างล้างสังสารวัฏ
Như thế thì mới đủ trống không rửa luân hồi, dập tắt rửa luân hồi.
ดับ ล้างสังสารวัฏ ลูก ดับล้างว่างล้าง
Dập tắt rửa trống không rửa.
ยิ่งกว่าเอาไม่เอาไปสิ
Vượt ngoài lấy không lấy luôn đi.
ไม่มีขอบเขตไป
Không có giới hạn đi.
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไป
Vô tận vô biên đi.
ถ้าจากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอามันก็หมดเอาหมดไม่เอา
Từ không lấy cả lấy cả không lấy thì nó hết lấy hết không lấy.
จาก ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่มันก็หมดไม่หมดไม่ ไม่
Từ không cả không cả không không thì nó hết cả không cả không không.
ก็ไม่มีขอบเขตไป สิ
Không có giới hạn luôn đi.
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไป
Vô tận vô biên đi.
แค่อะไรก็จมปักอยู่ตรง แค่นั้นแค่
Giới hạn ở cái gì thì sẽ lập
อะไรมันก็แค่ทุกข์
ở cái chỗ giới hạn đấy.
แค่อะไรก็แค่ภพแค่ภูมิใน ตัวแค่
Giới hạn ở cái gì thì giới hạn ở cõi, ở kiếp, ở chỗ đó.
เต็มที่หน่อยสิลูกเออทะลุทะลวงหน่อยสิ
Tuyệt đối càng xuyên thoát
ทั้งตื่นทั้งพร่องเออ
tỉnh thức càng xuyên.
จะได้ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไป
Vô vi vô tận vô biên,
ไม่มีขอบเขตไปสิ
không có giới hạn đi.
แค่แช่แค่ซึมแค่ทรงนี่มันใกล้
Không giới hạn ở gì
มันใกล้จะเปลี่ยน ภูมิแล้วเนี่ย ทำเหมือนคนจะตาย
Hãy làm giống như là người chết.
ฮะ ทะลุทะลวงสิ ทั้งตื่นทั้งพร่องไปด้วยกันดิ ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละลูกพร้อมตื่นพร้อมพร่องไปพร้อมสรรพสิ่งไป มีแรงหน่อยสิ
Có
ทุกอย่างก็ตื่นไปสิตื่นไปพร่องไปไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา ตื่นไปสิพร่องไปสิทุกอย่างลูก ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา มีแรงหน่อย ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะหาลองคนละใบนะเตรียมไม่ให้ ไม่ไปเลยลูกไม่ต้องเสียเวลานะ
Không luôn con,
ไม่ไปเลยเนื้อ
không cần lãng phí thời gian, không lên luôn,
หาตัดไปเลยไง
có tùy cắt luôn,
ไม่ไปเลยสิ
không luôn đi,
ทุกอย่างลูกไม่ต้อง เสียเวลา
mọi thứ, không cần lãng phí thời gian,
ตัดเลยตัด ตัวตัดเองไป
cắt luôn,
เลย
cắt cái cắt luôn,
ตัดและตัดช่วยไป เลย
cắt và cắt giúp luôn,
ไม่ตัวไม่เองไปเลยสิ
không chính cái không luôn,
ทุกอย่างลูกไม่ต้องเสียเวลา
không cần lãng phí thời gian,
ตัดตัวตัดช่วยไป เลยลูก
cắt cái cắt giúp nhau luôn,
ตัดตัวตัดเองจบตัว จบเองไปด้วยกัน
cắt chính cái cắt giúp chính cái giúp giúp cùng nhau luôn,
เลย ไม่ต้องเสียเวลาอ้อมค้อมอะไรตรง
lãng phí thời gian vòng vo
หมดตรง
thẳng hết thẳng,
ตรงไม่เหลือแม้กระทั่งตรงเอง
thẳng không dư sót.
ถ้าไม่มีแรงก็ตื่นไว้ลูกทุกอย่างตื่นโสโยซิง
Mọi thứ hãy tỉnh,
โสโยซิงไว้ถือติง
mọi thứ tỉnh
ดี ตด อืมนี่แหละจะได้มีแรง
thì thế thì có sức mạnh
เรียกว่ามหากรุณาก็ กำลังแห่งมหากรุณา มหากรุณามีกำลังมหากรุณามีกำลัง
Sức mạnh.
ไปเลยไม่มี ขอบเขตไปเลย
Luôn luôn không có giới hạn luôn.
Beyond limit.
พอทุกอย่าง ตื่นก็เรียบร้อย
Khi mọi thứ tỉnh thức một cái
ไม่มีขอบเขตไปเลย
là không có giới hạn luôn.
We be beyond limit.
ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาแล้ว แหละโดยความตื่นความโพร่งนั่นแหละมัน
Đi theo cách không lấy cả lấy cả không lấy,
ก็ไม่มีขอบเขตไป
đồng thời cùng tỉnh thức cùng xuyên thoát, không có giới hạn.
It brighten. So it has no limit.
เพิ่งมา พรุ่งนี้กลับ อืมพรุ่งนี้กลับอืมโอเค ทุกอย่างไปเลยนะหมายถือติ่ง เออ หมายถือหมายถือติ่งติ่งติ่ง ทำอย่างนั้นจะอยู่กับตัวเองเดี๋ยวมัน ซึมนะ
Không thì nó ở với bản thân mình rồi nó lờ đẫn.
เออแค่ตัวเองปั๊บซึมเลย
Khi mà giới hạn của bản thân một cái thì lờ đẫn ngay, sẽ mọi thứ
ทุก อย่างไว้ นี่ หมายถือหมายถือติ่งไปด้วย น้อมธรรมดานั่งเลยเก้าอี้แหละเวลานั่งไปเถอะเออ <laughs> มันจะได้ไม่ลำบากมากเนาะ อืม มัวแต่พิธีรีตองอะไรมากนี่นั่นโน่นกับทุกกิริยาไปเฉย แค่นึกก็เลยแล้วไง เออมันตัวปรุงแต่ง แค่น้อมนี่ก็มันก็เลยอีกเหมือนกันมันตัวปรุงแต่งจริงๆก็ต้องแบบไม่อะไรกับอะไรไปเลย เป็นเนื้อหาไปเลยเนื้อหาตรัสรู้ไปเลยเนื้อหาของความไม่ยึดติดไปเลย ก็ไม่ไปไม่ไปเลยอ่ะอืมจิตก็ไม่เลยไม่อะไรกับอะไรไปเลยทุกอย่างไปด้วยกันอย่างเนี้ย ไปด้วยกันแบบไม่อะไรกับอะไรไปด้วยกันเนี่ยคือตรัสรู้ไปไปด้วยเลยตัดไปด้วยเลย นอกนั้นก็เกินหมดละ เกินทั้งนั้น อืม คือพิธีก็มันไม่มันไม่ใช่สิ่งผูกมัดในพิธีไม่ว่าจะกราบจะไหว้จะนึกจะน้อมมันก็ไม่มีข้อผูกมัดเราว่าต้องขนาดไหนต้องอย่างไรเพราะยังไงมันก็เป็นสิ่งปรุงแต่งทั้งหมด ส่วนเกินทั้งนั้น <laughs> ไม่ยุ่งยากอะไรชีวิตก็ตามปกติก็ท่ามกลางไปเหมือนเดิม